คุณผู้ชมคะและสำหรับการเตรียมความพร้อมของไทยเพื่อที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหนึ่งในนั้นก็คือการพยายามเพิ่มระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานโดยเฉพาะการก่อสร้างทางด่วนเพิ่มเติมนะคะทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะสร้างทางด่วนเพิ่มทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่กรุงเทพมหานครบอกว่าเป็นการรองรับการขนส่งที่จะเติบโตตามมาหลังจากเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะติดตามรายงานจากคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
เชียงใหม่ จังหวัดเศรษฐกิจที่สำคัญในภาคเหนือของประเทศไทย มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง และมีความเป็นไปได้ที่จะมีการก่อสร้างทางด่วนหรือเส้นทางพิเศษเกิดขึ้น โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.กำลังศึกษาความเป็นไปได้ที่จะก่อสร้างอย่างน้อย 3 เส้นทาง โดยใช้เส้นทางวงแหวนทั้ง 3 เส้นในจังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดเริ่มต้น และเก็บค่าผ่านทาง 20 บาทตลอดสาย
เอาเป็นว่าเป็น สิ่งที่เราอยากจะมาทำแล้วก็ต้องถามพี่น้องที่เชียงใหม่ว่า ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก่อนที่จะเดินงานต่อ ในขณะนี้เราจะมีส่วนของการทางจะเก็บข้อมูลก่อน <coughs> ลงไปประสานกับ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นของจังหวัดอบจ.อบต.นะครับเทศบาลต่างๆรวมทั้งองค์ ทางด้านของหอการค้านะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านเศรษฐกิจด้วยทั้งหมดนะครับ เราก็จะหาข้อมูลประกอบกันทั้งหมดแล้วก็มาพิจารณาร่วมกันแล้วก็เดินหน้าในเรื่องของจ้างที่ปรึกษา ในการที่ศึกษาความเหมาะสมเสร็จแล้วก็จะเดินโครงการ ถ้าเป็นลำดับขั้นตอนไป
แต่ถ้าเกิดเป็นทางด่วนกรณีที่เขาจะสร้างจริงๆถ้ามันชัดเจนเรื่องการขนส่ง จากจีนต่อจากเชียงราย แล้วเข้ามาเชียงใหม่ตรงนี้ถ้าเป็นทางด่วนเพื่อการขนส่ง โดยเฉพาะเป็น expressway อะไรให้เขาใช้ก็น่าจะดีแต่ถ้าเพื่อเป็นการ ขนส่งทั่วไปแค่แก้ปัญหารถติดผมว่าเอาตรงขาเข้าออกเมืองให้ได้ก่อน
นายสมชาติทองคำคูณรองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่เห็นว่าทางด่วนจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดเชียงใหม่ให้เติบโตอีกเท่าตัวทั้งจากโครงการบ้านจัดสรรการค้าการลงทุนโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่มีจุดแข็งด้านการแปรรูปอุตสาหกรรมเกษตรซึ่งมีนักลงทุนเข้าไปลงทุนที่พม่าจำนวนมากแต่การแปรรูปและขนส่งมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะในปีนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยยังมีแผนที่จะศึกษาและก็ก่อสร้างเส้นทางพิเศษเพิ่มในอีกหลายจังหวัดนะคะทางนี้ก็เพื่อรองรับการเติบโตของภาคขนส่งโลจิสติกการรองรับเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 และที่สำคัญก็เผื่อไว้เป็นทางเลือกหากเกิดวิกฤตน้ำท่วมในอนาคตสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันประเทศไทยมีทางด่วนหรือทางพิเศษให้บริการอยู่แล้ว 11 เส้นทางครอบคลุมพื้นที่รวม 208 กิโลเมตรซึ่งเกือบทั้งหมดอยู่ในกรุงเทพมหานคร และตามแผนแม่บทในปีนี้การทางพิเศษอยู่ระหว่างศึกษาความเหมาะสมอีกอย่างน้อย 4 โครงการ ทั้งหมดล้วนเชื่อมโยงและรองรับโครงข่ายการเดินทางระหว่างพื้นที่ชั้นนอกและชั้นในกรุงเทพที่สำคัญเส้นทางศรีรัตน์ดาวคะนองยังถูกนำมาสร้างเป็นเส้นทางหลักยาวไปจนถึงวังมะนาวจังหวัดสมุทรสาครรวมระยะทาง 75 กิโลเมตรซึ่งจะเป็นเส้นทางคมนาคมหลักหากพื้นที่ในกรุงเทพประสบวิกฤตน้ำท่วม ขณะที่แผนก่อสร้างทางด่วนระหว่างจังหวัดซึ่งจะเป็นโครงการสำคัญของการทางพิเศษจะมีด้วยกัน 5 เส้นทางรวมระยะทาง 586 กิโลเมตร ทั้งหมดเป็นแผนดำเนินการระหว่างปี 2565 ถึง 2579 ซึ่งจะมีเส้นทางด่วนยาวไปถึงพัทยาจังหวัดชลบุรี สระบุรี ป่าโมกนครสวรรค์ นครปฐม และประจวบคีรีขันธ์ครอบคลุมทั้ง 4 ทิศของประเทศ
ภารกิจของเราทางพิเศษทางด่วนเนี่ยเราขนรถ ของรถไฟฟ้าขนคนเพราะยังไงเป้าหมายคนละอย่างแน่นอนวันนี้ตราบใดที่คนไทยยังซื้อรถป้ายแดงออกอยู่ไม่หยุดนี่การทางพิเศษยังเชื่อมั่นว่าทางด่วนยังรับมีลูกค้านะครับ ยังเชื่อมั่นอย่างนั้นเพราะนั้นยังคงต้องเดินหน้าเรื่องทางด่วนต่อไป
สำหรับโครงการที่จะเกิดขึ้นตามมาเพื่อรองรับการเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ขณะนี้การทางพิเศษยังได้ตั้งคณะทำงานศึกษาความเป็นไปได้สำรวจและออกแบบเบื้องต้นเพื่อพัฒนาระบบโลจิสติกระหว่างประเทศโดยมียุทธศาสตร์เชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านเบื้องต้นคาดว่าจะเป็นประเทศลาวกัมพูชาและพม่า Phattraporn Tanngam ไทย PBS รายงาน